อะไรวะหนูเขียนตัวเล็กอะ มันอ่านไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าครูอะเก่ง แล้วก็ โอเค
ทำเอง
พี่เปาพี่เปาพี่เปาอย่าไปลงนะคลิปเนี้ยลบเขาไข่แช่ลูกมา ตายแน่เลยอะบอกงี้บอกแหมทีมึงนินทากูอะมึงไม่คิดเลยเนาะ
พี่เปาลบไอ้วิดีโอนั้นทิ้งได้ไหม
ไม่ได้ที่ไม่ได้ทำเอง
ลองทิ้งดิทิ้งวิดีโอ
เออเดี๋ยวเขาลบเองอะวะ
ที่ถ่ายอ่ะ
เขาแก่
ไม่ให้
เขาไปสนแหน่ไปหาครูมึงหรอก
เขียนเร็ว
มันไม่คิดแล้วมั้งว่าครูเขามีแว่นอยู่อะ
ขนาดเขียนตัวเล็กก็เนี่ย ยังไม่อ่อนมาให้เลย
อะไรอ่ะเดี๋ยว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 อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไร บอกมา
ฮะ
นี่พัน
ก็หนูเขียนดี
มันต้องมาเขียนตรงนี้ขยะคำว่าขยะต้องมีสระอะตรงนี้จะไม่มีแบ่งไอ้นี่พยัญชนะออกมาวาไม่ได้ผิดเออสระอะตรงนั้น ลงเขียนตรงนี้เลยไม่เป็นไร ขยะแล้วก็มาเขียนตรงนี้
โอ้ยไม่หมด
นี่เขียนตรงนี้เลยเขียนตรงนี้ได
ไม่หมดยังไม่หมดแล้วให้หนูเขียนเหลือดิ
้ เขียนเหลืออะไรของมึง ถอยดิ ขึ้นไม่ได้ มันได้ที่ไหนล่ะอ่ะ มันไม่ได้ก็มึงอย่าเถียงกูสิ โถเอ้ย
ไม่ใช
เอาเขียนตรง่นี้มาจากบ้าน
เขียน
ชาวนา เขียนตรงนี้ก็ได้เนี่ยเออตรงนั้นก็ได้เอา มา จออากอจาก
เยอะแต่วันนี้หิวข้าวแล้วเนี่ย
คนอื่นเขาไม่หิวแล้วมั้งเขานั่งรอมึงเนี่ย
มาตามไม่ตามไม่หิวไม่หิวข้าวจะไม่ตามไม่ยังไม่มาวันเนี้ย
ใช่
ก็มาตามเอง
กอไก่ถูกแล้ว สระอากอไก่ กอไก่
รู้ให้เช็คกันดิ
กอไก่อย่ามาเถียงกูสิจออากอจากอ่ะ
ตรงไหน
มากอไก่
ไหนโอเค
บอใบไม้ ไม่โท
ไปถู
สระอา
ละอา มันบอก
สระอาไม่ต้องมึงช้า
โอ้
เขียน
โอ้
เขียนอย่าโอ้โห
ย ก็หนูเขียนไม่ได้
เอาเขียน
สระอาเนี่ย
เร็ว
ไหนอะฮะ
สระอาเนี่ย เนี่ยสระอาเนี่ยมึงไม่รู้อะไรเลยพยัญชนะอ่ะ
โอ้ย
มึงจะกูสอนไหม
มาขอดูใกล้ๆดิมองไม่เห็น
อันนี้ก็ถ่ายอะไร
รู้ ให้น้องหาบ้าน
ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยสระอะสระอาสระอิไม่รู้ โอ้โหป.3แล้วมันใช่ไหมเนี่ย
มึงไม่อายก็เลยวะเขาถาม
โอ้ ยทีนี้ก็พูดอยู่นั่นแหละรำคาญ
ว่าน้องคาเนี่ยนะมันเป็นอย่างเงี้ย
นี่รำคาญเลยเนี่ย
มันกูจะเขียนให้มึงลอก
เราไม่เถอะ
ชามาและเพื่อนๆ
อ่า